สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหมี่กะทิเด้อจ้าหมี่กะทิเนาะหมี่กะทิ มาดูว่าหมี่กะทิจะเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อหมูนะคะ หมูสับ มีไข่นะ แล้วก็มีเครื่องแกง เครื่องแกงนี้จะทำเองหรือไม่ทำเองก็แล้วแต่นะคะ ส่วนของป้าศรีนี่เป็นเครื่องแกงพะแนงไม่ได้ทำเองเนาะนี่ ซื้อค่ะ ถ้าตัวนี้ใส่ไม่พอก็จะใส่อีกตัวถัดไปยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเราจะใส่แครอทเพราะว่าเราจะเพิ่มนะคะ ผักลงไป นี่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ มีเท่านี้ค่ะ แล้วนี่คือกะทินะคะ ใช้กะทิกระป๋องง่ายๆ สบายๆ ส่วน เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลานะคะ รสดีชูรสนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเท่านี้ไม่ยุ่งยากค่ะ ทุกคนทำได้แล้วก็ทำไว้กินเลยนะคะ มาดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ โอเค เชิญเลยค่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า ร้อนๆ มา ใส่เครื่องแกงใส่น้ำมันนะคะ จะดีดดิ้นออกมาแล้ว นี่นะคะ ผัดใส่เครื่องแกง ผัด เครื่องแกงเราก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงเราทำไมถึงผัดก่อนคะ ผัดให้มันหอมก่อนนะ เพราะมันเป็นเครื่องแกง เป็นเครื่องแกงซื้อนะคะ เครื่องแกงถุง เครื่องแกงสำเร็จรูปมันเขาเลย แต่เรามันก็หอมได้นะคะ หอมได้ เคยทำ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะผัดโอเค นี่ ผัดนะคะ ไฟไม่ต้องแรง ลดไฟลงก่อน ลดไฟลงนะคะ ลดไฟลงแล้ว กระทะนี้เคาะได้เลยนะคะ <laughs> ไม่บุบไม่บุบ มันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ มันเริ่มขึ้นแล้วนี่เลย ผัดใส่ กะทิ ผัดหอมๆ เรื่อยๆนะคะ ทำหมี่กะทิค่ะทำง่ายง่ายง่ายมากเลย ทำแล้วไว้ทานนะทำเป็น โรงทานทำไปวัดไปวาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มหอมค่ะ เริ่มหอมนะคะ หมูสับ มา หมูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะรวนหมูลงในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ รวนหมูกับ กะทินะคะ แล้วก็จากนั้นหมูสุกเรียบร้อยแล้ว เทกะทิใส่หมดเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย เต็มหมดเลยค่ะเนี่ย แต่ละครั้ง นะคะ เต็มหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะซ้ำเครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า น้ำมันหอย แล้วแต่ใครจะปรุงนะคะแบบนี้ ใส่เครื่องปรุงเอาที่อร่อยนะคะ เครื่องปรุงนี้ให้มันมีรสชาติหวาน เค็ม แล้วก็มันนะคะ นี่ก็คือหมี่กะทินะคะ ในนี้ก็คือเราจะผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลชูรส แล้วก็ผงรสดีนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เกลือน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปเลยจ้า ลงไปเลย ปรุงเลยจ้า ปรุงเลยนะคะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไอ้นี่ใช้เป็น เขาเรียกอะไร น้ำมะขามเปียกนะคะ ใช้เป็นขวดมาแล้ว ใช้เป็นสำเร็จรูป ถ้าใครที่มี สดๆก็ยิ่งดีเนาะ แต่เราอยู่เมืองนอกอะ เราจะไปหาสดที่ไหนล่ะคะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วที่เราจะใส่นี่ค่ะ แครอท แครอทนี้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แครอทนี้ต้มไว้เรียบร้อยลงไปเลยค่ะ สีสันมันก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆแล้วสูตรดั้งเดิมเขาไม่ได้มีแครอทนะคะ แต่ทำไมถึงใส่แครอทลงไป เพราะว่าเราจะได้กินผักด้วยไงคะ เราจะได้กินผักด้วยไงคะ เราก็จะได้มีผักกินเนาะ อันนี้มันก็คือผักในนี้เนาะ แต่จริงๆเราก็ต้องกินกับผักสดอยู่แล้ว มีผักสดนะคะ มีกะหล่ำปลีค่ะ วันนี้มีกะหล่ำปลีนะคะ จะกินกับกะหล่ำปลี คือแบบหอมมาก อยากจะบอก รสชาติมันจะได้ประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ละค่ะ มีเกลือนะคะ มีน้ำปลา นี่เท่านี้นะคะ ที่จะใส่ เกลือนี่คือ ต้องใส่เกลือนะคะไว้ เราจะปล่อยให้ทุกอย่างมันซึมมันซับเข้าหากันก่อนนะคะ แล้วว่าจะเป็นแบบไหนมาดูกันค่ะ ทุกอย่างเดือดแล้วนะคะ เดือดเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะ ขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ ไข่ค่ะ ไข่นะคะ เราตีไข่ อันนี้จะใส่4ลูกนะคะ เราจะคนนะคะ เวลาเราเอาไข่ลงเราจะคนตอนนั้นที่น้ำเดือดๆนะ มาดูว่าเป็นแบบไหน สังเกตนะคะ สังเกตมันจะข้นเลยค่ะ ข้นมาแล้วนะคะ ข้น ข้น น่ากินมากพี่น้องค่ะ คือ นะคะ อยากจะบอก ใส่น้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ จะใส่เขาเรียกอะไรนะ มันกะทิเยอะมากน้อยอะไรประมาณนั้นนี่ค่ะ เราต้องคนนะคะ เอาลงไปแล้วต้องคน มันจะขึ้นมาเป็นเส้น คือทุกอย่าง จะแบบโอเคมากเลย <coughs> นี่ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ ฉีกฝอยๆก่อนนะ ไม่ฝอยมากก็ได้นะ ฉีกแล้วแต่ตามสะดวกนะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูด โอเค ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า เพราะทุกอย่างมันไข่มันก็สุกแป๊บเดียวนะ เพราะมันเดือดอยู่แล้วไงคะ อ่ะ เสร็จสับเรียบร้อย อ่ะ จบค่ะ จบบริบูรณ์ ณ เวลาเพียงเท่านี้ เสร็จสับเรียบร้อย ชิมพร้อมเสิร์ฟ นะคะ จากนั้น ถั่วค่ะ มีถั่วนะคะ นี่ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วแต่ชอบใครอยากได้ถั่วนั่นก็ได้เด้อ ถั่วเขาเรียกอะไร ถั่วลิสงอะ <coughs> ถั่วดินบ้านเฮาน่ะเด้อ ใครอยากใส่แบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่นี่จะใส่ เข้มข้นหน่อย เป็นคนที่ชอบกินเม็ดมะม่วงนะ จะถูกจะแพงก็เม็ดมะม่วงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ สุดยอดเลย นะ ข้นมากจะบอกว่า คือมันหอมอะพี่น้องขา ดู มันจะหอมเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมีผักนะคะ มารอกินนะคะว่าจะเป็นแบบไหน ดูก่อน ดูก่อน ปิดไฟจ้า ถั่วมันก็จะประมาณอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ค่ะง่ายๆจบ แล้วเราก็ราดด้วยก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยว เรามาดูกันจ้าว่าเป็นแบบไหนเนาะ